สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด Windows 10 จากเว็บไซต์ของ บริษัท Microsoft โดยตรงเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่ง Microsoft ให้ เราดาวน์โหลดฟรีๆนะครับสำหรับ คนที่มี license อยู่แล้ว เพื่อไปแก้ปัญหาการลงโปรแกรมใหม่นะครับ อาจจะเป็นเพราะเหตุว่าบางทีโปรแกรมเราเล่นมาแล้วมันล้ม หรือไม่ก็ติดไวรัส เราก็สามารถที่จะอัปเดต ได้เลยนะครับ ส่วนอย่างอื่นนั้นก็แล้วแต่บุคคลจะแปลงเอานะครับ สำหรับ คนที่ต้องการลง Windows เองนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไป พร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีดาวน์โหลด จากค่าย Microsoft นะครับ ไม่มีสปายไม่มีอะไร ไม่มีโฆษณาให้วุ่นวายเลยนะครับ เข้าไปใน เราจะเข้าไปใน เว็บไซต์ของ Microsoft โดยตรงเลย นะครับ เดี๋ยว เราเปิด อันนี้ก่อนนะครับ เราเปิดไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ใช้เบราว์เซอร์ไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบราว์เซอร์ของ Microsoft Edge หรือว่า Google Chrome ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะครับ นี่ผมเปิดเบราว์เซอร์ Google มาแล้วนะครับ เข้าไปที่หน้า Google เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ ค้นหา Windows 10 นะครับ หรือจะไปที่ www Microsoft นะครับ ครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ เราเลือกเอาที่ดาวน์โหลด นะครับ ดาวน์โหลด Image Windows 10 ไฟล์ ISO ของ Microsoft นะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เขาจะอธิบายไว้นะครับว่า ดาวน์โหลด Windows 10 การอัปเดตล่าสุดเมื่อ เดือนไหนนะครับ เดือนพฤษภา นะครับ อัปโหลดล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภา21นะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ ตัวแรกนะครับเป็น หน้าต่างให้เราอัปเดต กับ Windows ของเราเลยนะครับ หน้าต่างให้เราอัปเดตกับ Windows ของเราเลย นะครับ ส่วนที่ตัวที่ 2 คือการดาวน์โหลดเพื่อที่จะนำไปติดตั้งใหม่นะครับ ตัวที่ 2 เป็นการดาวน์โหลดเพื่อนำไปติดตั้งใหม่ นะครับ มันจะถามว่า กำลังหาทางติดตั้ง Windows 10 บน PC ของคุณใช่หรือไม่นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเครื่องมือไปเลยนะครับ เมื่อเลือกที่อยู่ให้มันนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จ นะครับ ไอตัวนี้จะเป็นไฟล์เครื่องมือมันนะครับ ไฟล์เครื่องมือมัน นะครับ แล้วก็ ทำการ เข้าไปในไฟล์เครื่องมือมันเลยนะครับ เนี่ย หน้าต่างนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ Windows 10 Setup นะครับ Getting a few things ready หมายถึงว่า มันบอกว่าจะใช้เวลา ในการ สักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะพร้อม จากนั้นมันก็จะมาที่ หน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหน้าต่างอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Windows 10 นะครับ เกี่ยวกับ license ต่างๆ ว่าแนะนำว่าเราควรจะซื้ออย่างไรนะครับ มันมีลิขสิทธิ์ของเขานะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของเขา นะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้เราเตรียมแฟลชไดรฟ์นะครับ แฟลชไดรฟ์ไว้ด้วยนะครับ 1 ตัวนะครับ ก็อ่านดูนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ จากนั้นเราก็กด ยอมรับนะครับ Escape เข้าไปนะครับ มันก็จะบอกว่าจะใช้เวลา สักนิดหนึ่งนะครับ ในการเตรียมการ นะครับ ตอนนี้ จะเห็น วงกลมมันหมุนๆอยู่นะครับ เราก็คอยมันนะครับ ใจเย็นนะครับ การดาวน์โหลดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ หรือถ้าเครื่องใครเร็วก็อาจจะไม่ถึงนะครับ ก็จะลดลง นะครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ What do you want to do หมายถึงว่าคุณต้องการจะทำอะไรนะครับ มี choice ให้เลือก2 choice นะครับ choice แรกก็คือ upgrade to PC now คือหมายความว่าอัปเดตลงใน PC เครื่องนี้ choice ที่ 2 หมายถึง create install media for another PC หมายถึงว่าให้เลือกไปที่ สำหรับเครื่องอื่นนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่าง ขึ้นมาให้เลือก นะครับ เลือกระบบเลือกภาษานะครับ แล้วก็เลือกว่าจะ เอา 32 บิต หรือเอา 64 บิต นะครับ ถ้าเราเลือกแล้วเราก็ ถ้าเราจะเลือกเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ ถ้าไม่เลือกก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ ทีนี้ เมื่อเราเลือกแล้ว เราก็จะต้องไปที่ นะครับ เลือก USB ของเราที่เราเสียบไว้นะครับ มันจะอยู่ไดไหนแล้วก็เลือกเอาตัวนั้นนะครับ เขาจะถามว่า จะให้บันทึกลง USB หรือว่าบันทึกเป็นไฟล์ ISO ไว้ก่อนนะครับ เราก็เลือกบันทึก ลง USB นะครับ ของภาษาอังกฤษนะครับ นิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็กด next ไปนะครับ มันก็จะขึ้น มันก็จะโชว์ ตัว ได USB ของเราให้เห็นนะครับ เราก็จะบอกว่า USB อย่างน้อยคุณจะต้อง ไดอย่างน้อยจะต้องมีเนื้อที่ ประมาณ8 GB นะครับ จากนั้นเราก็กด next นะครับ มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ก็จะ เขาบอกว่า เขาจะต้องโหลด ฟีเจอร์ของอุปกรณ์ของเขาลงมา ก่อนนะครับ เขาจะดาวน์โหลด อ่านข้อมูลก่อนที่จะ คือไฟล์ตัวนี้มันจะต้องดาวน์โหลดมาสำรองไว้ ใน CPU ในเครื่องก่อนนะครับ ในเครื่องก่อน จากนั้นเมื่อเขาครบ 100% เขาถึงจะเขียน ลงในแฟลชไดรฟ์ให้เรานะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็ เข้าไปในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยไม่มี pop-up ไม่มีโฆษณานะครับ แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับ มันเป็น ไฟล์ Windows ของแท้เลยนะครับ ถ้าเรามี license Windows หรือว่ามี รหัสอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราติดตั้งเราก็ใส่รหัสลงไปนะครับ สำหรับ การทำธุรกิจต่างๆนะครับ ทุกวันนี้ นะครับ ถ้าเป็นธุรกิจผมแนะนำให้ใช้ ไปซื้อ ของแท้นะครับ แล้วก็มาดาวน์โหลดเอานะครับ ไปซื้อรหัสของแท้มานะครับ จาก ตึกคอมหรือว่าร้านขายคอมพิวเตอร์ใหญ่ๆ ก็จะมี ซอฟต์แวร์ Windows ขายนะครับ เดือนนี้นะครับ เดือนนี้ ลดถึง 45-50% นะครับ เท่าที่ผมดูWindows Pro Windows 10 Pro นะครับ ตอนนี้เช็คราคาอยู่ที่ 2,200 กว่าๆนะครับ 2,000 กว่าๆ นะครับไม่แพงนะครับ สำหรับใครทำธุรกิจ มันดีตรงไหนนะครับ การใช้ Windows แท้ดีตรงที่ว่า อะไรของแท้เขาจะมีครบสมบูรณ์นะครับ ไหลลื่นนะครับ จะไม่เหมือนของที่เรา ก๊อปมาลงนะครับ หรือว่าของปลอม ถ้าเป็นของปลอมยังไงมันก็จะมีติดติดขัดขัดมีอะไรเยอะแยะ ของแท้มันก็จะ ดีนะครับ เพราะว่าเขาจะอัปเดตตลอดเวลานะครับ บริษัทเขาจะมีการพัฒนาทุกเดือนนะครับ มีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆทุกเดือน นอกจากนั้นนะครับ นอกจากมีการอัปเดต ใหม่ๆทุกเดือนนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องไวรัสนะครับ เพราะว่า โปรแกรม Windows 10 นี่แอนตี้ไวรัสเขาเข้มแข็งมากนะครับ เท่าที่ผมใช้มา โดยที่เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อแอนตี้ไวรัสตัวอื่นเลยนะครับ ให้มาวุ่นวายทำให้มัน มาต่อต้านกันเปล่าๆ เหมือนกับเรา ฉีดวัคซีน2ตัวเนี่ย มันอาจจะ ฆ่ากันก็ได้นะครับ ไม่มีผลดีนะครับ ไม่มีผลดีนะครับในการใช้ ของค่ายหลายๆค่าย นะครับ บางคนไม่รู้ครับ ไม่เข้าใจ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ที่ซ่อมคอมพิวเตอร์มาเนี่ย แค่ลงโปรแกรมใหม่เนี่ย นะครับ ไม่อยากให้เราเสีย 300-500 นะครับ ก็ ส่วนมากเราจะเล่นเป็นเฉพาะอย่างนะครับ บางคนทำงานก็เป็นเฉพาะโปรแกรม Office โปรแกรมนำเสนอ แล้วก็เล่นเน็ตนะครับ ตาม ลักษณะของ คนไทยเราเนี่ย เราก็รู้ว่าเราด้อยในเรื่องการอ่านอยู่แล้วนะครับ บางที อะไรโผล่ขึ้นมานะครับ pop-up บางอย่างโผล่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นโฆษณาต่างๆ ไวรัสต่างๆ เรา yes no OK ไปก่อนแล้ว โดยที่ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ มันก็กลายเป็นติดตั้งโปรแกรมที่ เป็น อันตรายต่อคอมพิวเตอร์ นะครับ มันเป็นการติดตั้งข้อมูลเข้าไป ซึ่งจะเข้าไปเช็คก็ไม่เป็น จะเข้าไปดูก็ไม่เป็นนะครับ ส่วนมากก็ ซื้อคอมพิวเตอร์มาก็เพื่อ งาน โซเชียลมีเดียบ้าง บางคนก็เพื่องานบันเทิง หรือบางคนก็เอามา ให้ลูก เรียนออนไลน์ หรือไม่ก็มาประกอบการศึกษาปัจจุบันนี้มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ แต่คนที่จะเป็นจริงๆมันก็มีน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กม.ปลายเด็กผู้ชาย ก็พอจะรู้นะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาเล่นเกมเขาจะรู้ว่า อะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็น แต่ เมื่อเข้าไปในอินเทอร์เน็ตไปค้นหา ไปดาวน์โหลดอะไรต่างๆ มันจะมีของแถมมาเยอะแยะ ซึ่ง มันก็เผลอกดไปทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่า ในการอ่านส่วนมาก ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ แม้จะเรียนถึงปริญญาตรีปริญญาโทก็ ไม่เก่งนะครับ เพราะมันไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเกิดมันได้ใช้กับฝรั่งจริงๆ มันก็ถึงจะจำได้นะครับ ต่อให้เรียนปริญญาโทก็จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ถ้าไม่ได้พูดกับฝรั่ง ไปสู้สาวโคโยตี้พัทยาภูเก็ตมันก็ไม่ได้ เพราะว่าอันนั้นเขาอยู่สัมผัส แต่เราไม่ได้สัมผัส เราได้แต่เรียน เราทำข้อสอบได้ แต่เราพูดไม่ได้ ฟังไม่รู้เรื่อง นะครับ ผมก็แพร่มไปเรื่อยๆนะครับ รอ การดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ เยอะแล้ว นะครับ รายละเอียดนะครับของ Windows 10 Pro นะครับ ที่เราเลือกดาวน์โหลดเนี่ย Windows 10 นะครับ แต่ว่าเราตอนติดตั้งเราเลือกเอาทั้งไม่ว่าจะเป็น Home หรือเป็น Pro หรือ for Study หรือว่า เพื่ออาชีพก็ได้นะครับ Windows 10 Pro นะครับ ผมมีรายละเอียด สำหรับทรัพยากรที่เราจะต้องใช้นะครับ มันจะมีให้เลือก 2 ระบบนะครับ ระบบ 32 บิต กับระบบ 64 บิต สำหรับเครื่อง เบาๆก็ใช้ 32 บิตนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องแรงๆนะครับ ก็ใช้ 64 บิตนะครับ การ เส้นทางการเดินของ ข้อมูลนะครับ สำหรับแรมที่ใช้นะครับ ควรจะใช้แรม4 จิกขึ้นไปนะครับ4 จิกถึง 512 จิก ทุกวันนี้ เมนบอร์ด นะครับ ถ้าเป็น PC ก็รองรับแรมสูงๆได้แล้วนะครับ ในต่างประเทศมีถึง 512 จิก แต่ประเทศเราก็ ยังแพง <laughs> แพงนะครับ แค่แรม 64 จิกนี่ก็ โอ้โห ตอนนี้เราใส่ 8 จิกก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้มันกดเร็วชึกชึกชึกเหมือนกดรีโมททีวีก็ น่าจะ 32 จิกขึ้นไปนะครับ หรือว่าก็ 16 จิก นะครับ แต่ถ้า 8 จิกก็สุดยอดแล้วครับ 8 จิกจริงๆก็ 2,000 กว่าแล้ว ถ้าเกิด 32 จิกก็โอ้โห <laughs> เกือบหมื่น นะ <laughs> ครับ ในระหว่างดาวน์โหลดนะครับ เราก็พูดไปเรื่อยๆนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Windows 10 นะครับ ตอนนี้ก็ออก Windows ใหม่แล้วนะครับ เป็น Windows 11 ถ้าใครซื้อ Windows 10 ตอนนี้ก็สามารถที่จะ อัปโหลดเป็น Windows 11 ได้นะครับ แต่ช่วงนี้เราก็ใช้ Windows 10 ไปก่อน เพราะว่า ส่วนมากในการเปลี่ยนแปลง ในด้านเทคโนโลยีของคนจะติดนะครับ ติดของเก่าอยู่ เราชำนาญอะไรเราก็ใช้ไปก่อน นะครับ เมื่อเราคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็เปลี่ยน มันก็จะเสถียรพอดี มีเสถียรภาพพอดีนะครับ อย่าง Windows 10 ตอนนี้ก็ กำลังเก่งนะครับ ถ้าเราใช้ Windows 10 มันก็จะรองรับ แอปต่างๆได้ นะครับ รองรับโปรแกรมต่างๆได้อย่างดีเลยนะครับ บางคน บอกว่า Windows 10 มันใช้ยาก กลับไปใช้ Windows 7 Windows 7 มันก็ไม่รองรับนะครับ สมมติว่า Windows 10 มันใช้ เบราว์เซอร์ นะครับ ถึงไหนแล้ว Microsoft Edge หรือว่า Internet Explorer ตั้งแต่ 15 แล้ว นะครับ 11 15 Windows 7 ยังใช้ Internet Explorer 10 อยู่อย่างเงี้ย มันก็จะไปเปิดอะไรก็ ลำบากนะครับ มันต้องลงอุปกรณ์เสริมตลอด ซึ่ง ทาง Microsoft เขาก็จะไม่พัฒนาฟีเจอร์ให้ Windows 7 แล้วนะครับ เขาหยุดพัฒนามา 2 ปีแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้ของใหม่นะครับ เพราะว่า คนที่ติดของเก่าผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> นะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้เรียนรู้นะครับ อาจจะรู้แต่ว่าขอให้กูพิมพ์งานได้ก็พอ แต่สมัยนี้มันต้องเล่นเน็ตเล่นเกมโซเชียลมีเดียทุกอย่างมันต้องรองรับให้ได้หมด นะครับ ตอนนี้เราก็ มาได้ไกล มาแล้วไกลแล้ว ที่ผม นำมา ให้ดูวิธีดาวน์โหลดแบบ เต็มๆเลยนะครับ เอาแบบว่าช้าๆนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์นะ ผมเรียนรู้การลงโปรแกรมมา 10 กว่าปีแล้ว นะครับ การดาวน์โหลดต่างๆเนี่ย คือเข้าไปดูใน หน้าเว็บไหนเว็บไหนเนี่ย การสอนของแต่ละคนเนี่ยเร็วมากครับ เขาชำนาญมากเหมือน เราต้องหยุดแล้วหยุดอีกอ่ะ หยุดดูซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะ เพราะว่า สอนเหมือนกับว่า คนสอนเนี่ยเก่ง เก่งมากแล้วกดคลิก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 เราดูเมาส์ไม่ทัน <laughs> นะครับ ผมก็เลยเอามาแบบช้าๆสำหรับ คนที่อยากจะเรียนไปด้วยกันช้าๆนะครับ คือเท่าที่ผมเรียนมาการใช้โปรแกรมอะไรก็ช่าง เขาคลิกเร็วมากนะครับ อาจจะเป็นที่การตัดต่อหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ พอมันคลิกเร็วอ่ะ มันทำให้คนเรียนเรียนไม่ทันนะครับ เรียนไม่ทัน ผมก็เลยเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมมาบันทึกเอาแบบ ไปเป็นขั้นตอนแบบช้าๆ ให้เรียนไปด้วยให้ทำไปด้วยนะครับ การลง Windows เหมือนกัน เดี๋ยวผมก็จะสอน เป็นขั้นตอนแบบช้าๆ คลิกไปแบบช้าๆ ไม่ใช่เปิดขึ้นมาคลิกเมาส์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก 3 นาทีเสร็จจบ โอ้โห ต้องค้นหา YouTube อย่างน้อย 3-4 รายการนะถึงจะได้แบบ ช้าๆ นะครับ บางทีสมองเรามันไม่ทันหรอกครับ คุณสอนอะไรถ้าคุณคลิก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 ไป คนที่เป็นแล้วก็เป็นนะครับ แต่คนร่ำเรียนใหม่เนี่ยยากยากนะครับ ต้องไปถามคนโน้นคนนี้อีก นะเอาเราสอนกันแบบ เอาให้จบเลยทีเดียวนะครับ พูดถึงเรื่องราคากันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้ว พูดถึงเรื่องราคากันต่อ ถ้าเป็น1 user หมายถึงว่า คอมพิวเตอร์1เครื่องเนี่ย นะครับ คอมพิวเตอร์1เครื่อง ก็คือ 2,000 กว่าบาทนะครับ ไปซื้อมามันก็จะได้รหัสนะครับ แล้วก็ได้สติกเกอร์มาติดด้วย นะครับ
ดูน้องดี
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ดูน้อง
อันนี้พูดถึงในระบบธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านนะครับ เราต้องสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับ
แม่ไม่เห็นพิมพ์เลย
โดยเฉพาะ
แค่พูดก็ได้แล้ว
ร้านอาหารร้านคาราโอเกะนะครับ
แค่พูดก็ได้แล้ว
อันนี้ถ้าเกิดมีบริษัทตัวแทนมาจับเนี่ย มันจะเสียหาย นะครับ ค่าปรับมันแพง <laughs> แพงกว่าซื้อคอมอีกนะครับ
ใช้ที่ นั่นแหละแล้วเราก็กด
ค่าปรับมันแพงกว่าซื้อคอม ถ้าเราซื้อแบบ 2 user หรือ 3 user มันก็จะเพิ่มขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่น 2 user นะครับ 2 user คือใช้คอม 2 เครื่อง ลงเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้ามันล้มเราก็ลงใหม่ได้ ตามมาตรฐานก็อัปเดตสัก 6 ครั้ง 6 เดือนครั้ง หรือว่าปีหนึ่ง อัปเดตครั้งหนึ่งนะ ลงใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพื่อเคลียร์ฮาร์ดดิสก์ให้มันโล่งนะครับ บางทีมันจะช้าขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันสะสมนะครับ เหมือนถังขยะเราต้องล้างให้สะอาดสักครั้งหนึ่งนะครับ ถังขยะหลังบ้านนะ ถ้าเราไม่ล้างมันก็สะสมเชื้อโรคไปเรื่อยๆ คอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งฝ่ายบวกฝ่ายลบ <laughs> นะครับ ต่อสู้กัน นะครับ ตอนนี้ก็ 80% ใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับ 2 user นะตอนนี้ก็ตรวจสอบดูแล้วประมาณ 3,300 บาทนะครับ ตอนนี้น่าซื้อมาก โดยเฉพาะคนที่เอาคอมพิวเตอร์มา ทำงานด้านกราฟิกด้านอะไรนะครับ ถ้าได้โปรแกรมที่สมบูรณ์ก็จะ ทำง่ายนะครับ ทำอะไรก็ง่ายนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมที่เราขโมยมาเนี่ย ยังไงมันไม่เต็ม 100% นะครับ มันใช้ได้อยู่แต่มันไม่เต็ม 100% นะครับ อันนี้ผมจะไม่ตัดตอนเลยนะครับ จะรอจนมันเสร็จเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปดูไฟล์มันใน ฮาร์ดไดรฟ์นะครับ ในแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับก็ฝาก ช่อง YouTube นะครับ พื้นบ้านการเมือง Channel นะครับ ก็จะหาความรู้ใหม่ๆมาฝากท่านนะครับ อาจจะไม่ใหม่ก็ได้เป็นความรู้เก่าๆ การลง Windows เนี่ยความรู้เก่าๆนะ หลายๆคนก็ทำเป็นนะครับ แต่ไม่อยากทำลงนะมันลงเป็นทุกคนนะครับ แต่เมื่อลงไปแล้วในการตรวจสอบ driver ต่างๆนะบางคนก็ไม่รู้นะครับ เอ๊ะทำไมลงแล้วเราก็ลงเป็น ลงมาแล้วทำไมมันใช้ไม่ดี นะครับ Windows แต่ละตัวนะครับ อุปกรณ์แต่ละชิ้นมันมาแต่ละบริษัท นะครับ มันจะมี driver ของมันนะครับ อย่างการ์ดจอนะครับ บางเครื่องก็จะเป็น NVIDIA อย่างนี้ เราก็ต้องใช้ driver ของเขาให้มันตรงกันกับรุ่นนะครับ ฮาร์ดดิสก์ เสียง แต่ละยี่ห้อ เขาไม่ได้ว่า Windows ซื้อ Acer มาทุกอย่างจะเป็น Acer หมดไม่ใช่นะครับ การ์ดจอยี่ห้อหนึ่งเมนบอร์ดยี่ห้อ Acer ก็จริง นะครับ CPU ยี่ห้อนี้อย่างเงี้ย อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ 100%แล้วนะครับ ครับ เมื่อ รอเขานะครับ เราก็จะกด finish นะครับ เขาก็จะประเมินผลให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ เรามาเช็คดูนะครับว่าในได แฟลชไดรฟ์ของเรา มันจะเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับ เรื่องมา อันนี้แฟลชไดรฟ์ผมนะครับ เปิดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีไฟล์ต่างๆของ Windows นะครับ เนี่ย 1 2 3 4 โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็จะมีอีก 4 ไฟล์ แล้วก็จะมีไฟล์ติดตั้ง ครับ จากนั้นเราก็เอาแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ ไป ติดตั้งใน โน้ตบุ๊กหรือ PC ของเราได้เลยนะครับ การดาวน์โหลดฟรีนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พื้นบ้านการเมืองหน่อยนะครับ เพื่อการนำเสนอ ข้อมูลข่าวสารดีๆต่อไปนะครับ
我记得我以前跟你说过，电影有个东西没少见。其实我
สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
怎么。